แต่จะวอร์มมากนะครับเดี๋ยวหมดแรงก่อนนะครับ วอร์มให้มันพอดีพอดีนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์โอครับวันนี้จะวิ่งเยอะหน่อย เป็นตัวหลักของทีมครับ เอาแล้วไปฉลองอะไรบ้างกันหน่อย
เอาใครเอาโซโล่ให้ใครเป็นลิง
โอ้โห นู่นนู่นนู่นทีมอสนะครับเตรียมพร้อม ได้กี่คนนะ7 คนทีมได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งทีมละ เอ๊ลงแม่ตัวอยู่สี่ยัง ลงแม่วอแม่ แดงดิ คู่ไหน คู่สองหรือคู่สาม คู่สอง เจอ สีอะไรวะเนี่ย
เออ
สีม่วงมากดดันกรรมการแล้วบอกให้จับเวลา
จับเวลาแล้วเนี่ย
โอ้โห
จับเวลา
เข้าใจเจตนาแก้จุดไหม
โอ้โหโยอีก
ไม่ยอมเลย
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ม่วงต่อลูกนึง
ลูกนะหญิงดาว มีกองหลังอาร์เซนอลมาแล้วเนี่ยบินด่วน
เบอร์9
โย ซาลิบานี่
มานะเว้ย
ไอโย ไอโย แม่มึงก็ท้องมาเลยนะมึงอะกลับบ้านเร็วก่อนสวรรค์ที่มึงกลับบ้านเลยนะ
ไอ้โยมา
ตัวหน้าสีม่วงตัวเนี้ยเตะได้5 นาที
เออเดี๋ยวหลานจานด้วยนะ
ทำอะไรครับไอ้ปู่ครับ
นี่เลือดวันนี้เลทเลยนะเพราะว่า ประตูสีส้มเอาเข้าไปเป็น
มา ตัวแต่งตัวดีนะแต่งตัวหล่อด้วย โอ้โหเสื้อฟอร์มนานๆจะเห็นว่าชนะนะ ฟอร์มเนี่ย ใช่ดีนะ
ทดสอบคู่แรกเราจะเริ่มทำการแข่งขันประมาณ 5 โมงเย็นนะครับเหลือเวลาอีก 10 นาที เหลือเวลาอีก10 นาทีนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4ทดสอบ ทำยากเลยนะช่วงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8
ยิงแล้วมันห้วนอ่ะก็เข้ายิงออก
ฮัลโหล จะเอาโคออกไปไหนเนี่ย
เหนียวเว้ย
เดี๋ยวทดสอบ
ธรรมดา
ลง ลงโอเคหายแล้ว ลงลงหายแล้ว อยากสีแดงเร็ว ลงลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบ โอ้ได้แค่นี้แหละ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3
โอ้โหดูนะ
สีส้ม ตามสมาชิกเลยนะครับ5 โมงเราจะเริ่มจับเวลานะครับ เหลือเวลา9 นาทีนะครับ3 4 ตัวแล้วครับ
ยกให้ขามันเลย
ตัวไม่ได้ใช่ไหม ตัวนี้เป็นเสือใช่ไหม อ๋อเหรอ กรุณาหาผู้รักษาประตู สำรองไว้ด้วยเพราะว่าทราบข่าวมาว่าผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ไม่มานะครับสีแสดสีม่วงสีส้มมันไม่ได้มันก้มกบอ่ะก้มเก็บอ่ะ
โอ้พี่ไหวแล้ว
เลย
เออ
ได้อยู่
แต่มันไปอยู่
กูให้ เอาเลี้ยง
ไปเรียนกับสนามเลย
ไปเรียนกับพยามชัยมาเนี่ย
นี่ไง เด็กเก้า
คุยกันเยอะจริงๆเลยเนี่ย
โอ้โห
ไม่ใช่ ช่องมาดิ สุดท้ายแล้วมั้ง
อยาก
1 2 3 4 5 6 6 แล้วสีส้มอ่ะ
ยกไม่มาเลย
อ้าว
สีแดงไม่ครบ
เกือบไม่เอา
ทีมไหนไม่ครบนี่ตัดสิทธิ์3 ปีใช่ไหมครับ
แรงเว้ย
อ่า
แก้วเลยเหรอนะ
เยอะพูดเยอะพี่แจ๊ค ขอได้เห็นคนยังไม่พอเลย
มาแล้วจะพังเป็นคนแล้ว
จะมีสองคนใช่ไหม
ยืม
อะไรไป โยแม่มึงซ้อมทุกวันนะบอกจะดูแลให้อายุอ่ะเมื่อไหร่ใครจะมาขอมันไปแต่งงาน
ใครจะเอาวะ
ขอพูดเรื่องแต่งงานอยู่ อ่อนเลย
เฮ้ย ไอ้ครับเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
มาดี โอ้ยเก่ง
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มันล็อกช่องเลย ได้พอมาพอ เฮ้ย พร้อมเลย แก้ว โอ้โห ยกตะก้อย โอ้โหลองข้างหน้าเลย โอ้ โห ร้ายมาก ครับ มา
เดี๋ยวจะไหวมาเจ้า แต่ถึงมือพี่เลย
แก้ว แก้วครับ สวย
ให้ประวัติ
แข่งพร้อม น้ำสี่แพ็คน้ำสี่สี่แพ็คครับเตรียมตัวด้วยครับจะแช่เย็นก็ฝากไว้ได้เลย แค่เองเถอะคนกินน้ำเย็นน้ำอุ่น คนพูดไม่ไหวแล้ว
ยอดว่ะ โอ้ย เบา เบาๆผมจะ ตั้งใจเดินมามัน
ไป
ปั๊มปั่นเยอะ
อ่ะ
เดี๋ยวจัง
จุดพร้อมลงแข่งขันกรรมการ เดี๋ยวตุ๊ก โอ้คู่นี้สีส้มก่อน
มาแม่มาแม่ เอาแล้ว
โอ้ให้มากกว่านั้นอีก
ผมวิ่งเงี้ย
แค่100 เดียวอย่ามาพูดกับ
โอ้โห หัวเราะอย่างเงี้ยเลย ไหนสุกี้จะออก เอาเปล่า โอ้โห วิ่งก่อนเร็ว เอาเลย
จบจบอ่ะโอเค
คนดีสีเพชรบูรณ์
โอ้ไม่เป็นไร
เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเห็นเราไปเก็บแต่ว่ากลางคืนเดี๋ยวประกาศอีกครั้งนึง
เอายัง
โอ้สีฟ้า บน กรมตาตี อ้าวพร้อมแล้วเชิญครับกรรมการ กรรมการพร้อมผู้เล่นพร้อม เอาไปแข่งก่อนนายกเดี๋ยวแข่งคู่หลังมันตั้งหลายคู่
ยกเตะสีสีม่วง
ฮะ
เดี๋ยวกำลังจะมาพี่โทรแล้ว
โอ้ยเราจะไปรออะไรอยู่คนเดียวถึงเวลาแล้วเนี่ย5 โมงแล้วตุ๊ก ลงครึ่งหลังแล้ว
ไม่ได้
วันยิงไป4 ลูกนายกอ่ะ สนามชนะสปอร์ตครับ
มันฝืนธรรมชาติไม่เคยทำอย่างนั้นจะเป็นนั่นได้ไงล่ะบ้าหรือเปล่า
เปิดสนาม ให้อันเป็นประตูอยู่เป็นนะอันน่ะ อยู่เป็น
นะ ติดกันทะเลาะกัน
ตอนนี้ไม่มีต่างคนต่าง เป็นวุฒิภาวะกันทั้งคู่
โอ้ย
ชนะสปอร์ตครับ ติดกับดรจำเนียน โอ้สมบัติมาแล้วสีม่วง สมบัติคำสุภาพโอ้ศูนย์หน้า
ยอดยา
วัย60พิษเอวี มาแล้ว แก้ว อะไรสลาบาหรือ สารีบา
น้ำสองจะมาเลยไหม
เอาแล้ว เออโดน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 
ถอดชุดเลยเรียกเลยคุณพี่ โอ้คนละสีเลยกรรมการไฮไลท์ใส่ พร้อมไม่ได้แล้วถึงเวลาแล้ว เป่าเลยเรียกเร็ว ไม่ต้องรอแล้ว เดี๋ยวไปลงสีม่วงอีก นั่นแหละก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลงครึ่งไหนก็ได้มาตอนไหนลงตอนนั้น
ได้เหงื่อมาหน่อยนึง
เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง
ดูเขาแข่งกัน
ดึกหน่อย
คู่สีส้มกับสีม่วงเนี่ย
ไป
สีส้มกับสีม่วงแข่งกัน
ให้คนละกี่แพ็คอะ ตามอัฒจันทร์ที่จัดไว้นะครับ อัฒจันทร์ที่จัดไว้